นี้สิบนาทีนี้อยากให้น้องลิลลี่เชิญชวนทุกคนเลยสำหรับใครที่อยากปังแบบหนู
โอเค หนูจะไม่พูดเล่นอะไรใหญ่ไปนะคะ วันนี้หนูอยากหนูอยากได้โอกาสจากอาจารย์ ได้โอกาสจากพี่สาว หนูยังไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์เลย
ซื้อแล้วหนึ่งคน
มันก็เหมือนเป็นความฝันของหนูด้วย ขอให้พี่ๆสนับสนุนแล้วก็ซื้อกาแฟกับกระเป๋าเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนกดกดพร้อมกันได้ไหมลี่อยากเห็น เก้าสิบเก้า ออเดอร์เหมือนที่ผ่านมานะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้
โอ้ยไม่กดไม่ได้แล้วเร็วๆครับทุกคนครับ
อ๋อไหนดูก่อนเพราะว่าสิบนาทีจะไปแล้ว
อ่ะสิบนาทีจะไปแล้วขอให้ขึ้นฮอตเลยตอนนี้เราอยากเห็นฮอตเก้าสิบเก้านะครับทุกคนช่วยกันกดอ่ะใครกดแล้วเม้นกดแล้วมาหน่อย
มีคนมีคนกดเลยยัง กดให้ลี่หน่อย ใช่กดแล้วเม้นกดแล้วให้ลี่หน่อยนะ
เร็วๆ วันนี้เห็นเขามีรอยยิ้มเป็นความสุขให้พวกเราแล้วหลายคนเราได้หัวเราะแบบอ่ะหลังหลังเลิกงานเครียดใช่ไหมพอมามาดูลิลลี่แล้วมีความสุขดังนั้นจะมีความสุขกว่านี้ถ้าได้เห็นภาพเขาไปถ่าย ad เป็นพรีเซนเตอร์ของจริงเออ
เนี่ย
ขนาดหนูไม่ได้เป็นตลกนะ
ออนหน่อยออนหน่อยเร็วจะได้ตะกร้า
ทุกคนก็ให้หนูเป็นตลกเฉยเลยอ่ะ หนูงง มีความงงอยู่นะ จริง
ได้ตอนนี้กดกดตะกร้าขึ้นเท่าไหร่แล้วนะครับเรามาลุ้นกัน
มีมีคนกดตะกร้าให้หนูไหม มีใครรักแม่ตาหนูบ้างไหม
อื
หืม
มออนขนาดนี้แล้วนะต้องรัก
นี่เห็นพี่แคนดี้
กดตะกร้า
แล้ว
เงียบมากไม่ใช่อะไรเลยนะเพราะพี่แคนดี้กลัวช่องน้องปิวช่องเพราะ
ให้ลี่หน่อย หรือว่าตะกร้า เออทำไมทำไมมันเงียบหาย
อืมยัง
มันเงียบหายไปเลย
อุ้ยได้ของขวัญ
เย
เออ้
ขอบคุณนะคะที่ส่งมอบ
กดตะกร้าให้หนูหน่อย
จริงๆจะบอกว่า เราอ่ะวันนี้ชุดของเราเนี่ยอ่ะเดี๋ยว
กำลังซื้ออีกหนึ่งค่
อ่ะเดี๋ยวยืนให้ให้ดูหน่อยแต่
อ่ะ
ะ
ว่าต้องปิดไว้นิดนึงนะคะ
มามามา
อ่ะ
วันนี้จริงๆอ่ะชุดเราอ่ะตั้งใจชุดมาสวยมากจริงๆนะคะเป็นชุดที่เป็นลูกหลานพญานาคเลยนะอ่ะ
กำลังซื้ออีกหนึ่งค่
ให้ดูอู้ขอบคุณนะคะ
น่ารักมา
ะ
กมา
แล้วพี่อเล็กก็น่ารักมากก็คือใส่มาเหมือนกัน
โอ้ถ้าเช็คช่องหลักนะ
ใช่วันนี้ในธีมชุดไทย
แป๊บเดียว
วันนี้เป็นธีมชุดไทยนะคะ
เป็นไงคะชมมาเยอะๆค่ะลิลลี่สวยไหมนี่ได้ใส่ชุดลูกหลานพญานาคอย่างที่แบบชอบ
อย่าโชว์มากลูกอย่าโชว์มาก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องเปลว
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้บ่อยครั้งนะที่จะใส่ชุดไทยแบบนี้
ใช่
ใส่ชุดไทยแล้วรู้สึกไงบ้าง
คือไม่ถ้าเกิดสมมติว่า รีบใส่ทุกชุดไทยเนี่ยบางทีหนูจะดื้อไม่ได้ มันเหมือนหนูจะเป็นอีกคนนึง
อืม อืม
ตอนที่หนูไล่ลำอ่ะ ตอนที่หนูไล่ลำแต่พอลำเสร็จแล้ว
อืม
มันมันเหมือนมัน drop ความดื้อลงไปอ่ะ แค่นั้นแหละค่ะ
แต่เขาเป็นคนละคนจริงๆนะตอนรำอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมเอออ่ะห้านาทีสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวให้พูดใกล้ๆเลยมา
นี่นะ พี่จ๋า
ดูดิ
อุ้ย
ดูดิโหทำไมน่ารักขนาดนี้
ใกล้ขนาดนี้แล้วนะ
กระเป๋าหนูมาแล้ว
นี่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 ใบใบใบนี้ใช้ประจำมาหนึ่งเดือน
เออใบใบนี้อ่ะ ไหนแม่
คุณแม่สวัสดีครับ
แม่บานเย็นมา
พี
แม่บานเย็นมาให้กำลังใจ
่ พี่พี่ช่วยหนูหน่อยนะ นะคะ ช่วยหนูลิลลี่หน่อยนะคะ หนูอยากเป็นพรีเซนเตอร์กาแฟ แล้วก็อยากเป็น อยากเป็นพรีเซนเตอร์กระเป๋าด้วย
ชอบชอบไหม
ต่อให้พี่แบบว่าตอนนี้มีสามร้อยกว่าคน ขอให้กดตะกร้าให้ลี่สักห้าสิบออเดอร์หรือว่าหนึ่งร้อยออเดอร์ก็ได้ หรือว่ายี่สิบออเดอร์ก็ยังดีขอบคุณหนึ่งคน
อ่าสองคนกำลังซื้อค่
เร็วนะ
เย้
ะ
เย้มาตอนนี้ไหลมาเรื่อยๆนะครับเพราะนี่คือห้านาทีสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปปฏิบัติภารกิจต่อไป
กด อืมนะ
ช่วงนี้งานแน่นมากโอกาส
งานแน่น
กด
เข้า
มาก
ตะกร้าให้หนูหน่อยค่ะ
มาแน่นตลอดเลย
งานแน่นแต่ว่าอย่าลืมต้องให้คิวพี่อีกนะเมื่อกี้สัญญาแล้วนะ
ก็ต้องมาสิ หนูจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่ะกำลังซื้ออีกหนึ่งค่
เย้
เอ
ขอบคุณค่
ะ
๊
ะ
มาครับไหลมาเรื่อยๆได้เลยนะครับ
กดอีกได้ไหมคะนะนะ กดตะกร้าแล้วอย่าลืมไปจ่ายเงินด้วยนะคะอืม
จ้ะ
อ่า
ลงปัง
อยู่ดีๆก็ขึ้น
เรา ลงเรา
เออ
อย่าหลงตามนะ
ลงเก่าเป่าเฮาไม่เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ อะไรนะ เพลงเมื่อวานคืออะไรอ่ะ
อันไหนอ่ะ เพลงไหนอะหนูร้องหลายเพลงจัด
ผู้จัดการบอกร้องหลายเพลง
เพลงอันนี้ถ้าหนูร้องเพลงให้ฟังพี่กดตะกร้ากดเรื่อยๆเลยนะ
อ่ะได้มาได้มา
เพลงอะไรอ่ะที่แบบ
สามนาทีสุดท้ายต่อจากนี้คือ
ของของของ ของที่หนูบอกว่าหนูชอบเขาร้องเพลงไง
เออ
ที่เมื่อวานหนูร้องไง
อ่ะใครใครดูอยู่เมื่อวานบอกหน่อยดิเพลงอะไรพิมพ์มา
ลำไยอะอะไรนะ เพลงลำไย
ยายแหลมเหรอ
อะแลมกะตอนสา
อ๋อ
ไปไป
ผิวขาวตาดมกลมโต
มามา
ผมกระลมกระลมกระโต มองผิดยิโตไปลงโคดี
เฮ้เฮ้
เต้นไม่ถูกเลยอะ
ปะลอมปะลอมปะลอมบาลาบะดิงปะนมไปอยากไปสู้ไปสารไปดอม
ลำไยเอ้ย
ไปอยากให้นี้ไปอยากขนาด
ฮัลโหล ล็อกที่ลำที่ล็อก
ไม่เอามันนานมันโอบมันนานมันนานมา
เออที่ลำไยร้องมาน่ะผิดหมดเลยนะลำไย
ไม่ใช่ครับนี่คือการร้องเลี่ยงลิขสิทธิ์
อ๋อ
น้องทำดีที่บอกว่า
เธอ
ลิขสิทธิ์ไม่สามารถจับได้เฮ้ยนี่นี่มันเป็นเพลงเราหรือเปล่าวะเนี่ยเออเป็นการ
เธอไลฟ์ยังไงให้คนหัวเราะเธอต้องทักไลฟ์เนี่ย
เดี๋ยวแม่
เลี่ยงลิขสิทธิ์ได้ทั้งช่อง
แม่บานเย็นหัวเราะอยู่ข้างหลังแม่บานเย็น
เออแม่มันเดือดเหรอ
เออแม่หา
กดตะกร้าหนูหรือยังหนูร้องเพลง
ซื้ออีกหนึ่งค่
เย
เอ
ะ
้
๊ะ
ทุกคนน้องร้องน้องเต้นขนาดนี้แล้ว
โอ้ยทำไม ทำไมทุกคนซื้อสักสิบเก้าห้าอะไรแบบนั้นไม่
อากำลังซื้อค่ะ
เย
ได้หรอ
อ้อเดอร์ไหลมาอยู่เรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวน้องลี่ครับมีแต่คนเสียดายในไลฟ์บอกว่าน้องต้องมาอีกพี่แคนดี้เอาน้องอีกสองคิวไหมครับ จัดเลย
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงอ้อนหน่อย
ให้ใช่ไหมให้ไหม
เอาไหม
ตอนนี้อ้อน เอฟ ซี แล้วตอนนี้อยากให้อ้อนแม่แคนดี้หน่อยเร็วๆ
พี่จ๋า
อ๋อแม่แคนดี้ข้างหลังแม่แคนดี้อยู่ข้างหลัง
ช่วยหนูด้วย หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีนะ
เออ
ตอนนี้สปอนเซอร์อยู่ด้านหลัง จริงๆก็เป็นพี่สาว
อ่ะอีกสองคนกำลังซื้อค่ะ
แต่นับจากวันนี้ไป
เออ
จ้างหนูเถอะค่ะ
โอเคพี่แคนดี้โอเค
โอ้ย
โอ้ยโอ
ไหมอีกสองคิว
โอเคเจอกันอีกเลย
เคไหม
โอเค
เออ
เออไป
คือแบบว่าไม่ต้องอ้อมค้อมจ้างหนูค่ะหนูอยากได้ตังค่ะจ้างหนู
ตั้งเลย ไม่คือทุกคนยอมรับเลยนะว่าอยู่ตรงนี้อยู่ในภวังค์ของลิลลี่
เลย
อาเล่
คือใครเห็นเนี่ยคือต้องรักเขาจริง
ก่อนลงไลฟ์พูดภาษาลาวหน่อย
จริง
พูดภาษาลาวเชิญชวนหน่อยลูก
อ่าอ่าว่าอีสานหน่อย
ข่อยจะบอกเจ้าว่าฮักเจ้าเด้อจ้า
ว่า
ข่อยจะบอกเจ้าว่าข่อยโสดเด้อ
เออ
เอ๊ะ
ข่อยจะบอกเจ้าว่าข่อยเป็นผู้หญิงเก่งหาเงินเก่งผู้เสือเนี่ยข่อยหาเงินให้เจ้าเบิ่งอยู่ตอนนี้เด้
เออ เออ เออ
ข่อยจะบอกเจ้าว่าข่อยเป็นดาราแล้วเด้อค่ะ
เออ
แล้วข่อยจะบอกเจ้าว่ากระเป๋าใบนี้อ่ะร้อยล้านเด้อจ้า
เออ
แต่ข่อยหันแพงกว่าเอาข่อยไปถือกระเป๋าให้เจ้าบอ
เออ
และที่สำคัญกาแฟนี่กาแฟนี่ข่อยหาเงินเก่งข่อยได้เป็นสปอนเซอร์นะข่อยได้เป็นสปอนเซอร์แล้ว
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
อาจารย์อ้าว
สปอนเซอร์คือคนจ่ายเงินเราคือพรีเซนเตอร์
เอาเหรอ เออขอโทษ
แม่หัวเราะ
แม่หัวเราะ แม่บานเย็นหัวเราะ
แม่หัวเราะแรงมาก
อุ้ย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
คือแบบว่า
ข่อยได้เป็นเป็นอย่าง
มีอะไรให้ซุกหนูไปไหม
ขาย เขาบอกว่าไม่ได้มาขายของมาขายตัวเอง
<laughs> เพราะฉะนั้นที่รักเขากรุณากดตะกร้าให้หนูลิลลี่หน่อยนะคะ
อ่ะกำลังซื้ออีกสองค่ะ
เย้มา
ไอ้เอื้อยพ่อแม่พี่น้องจ๋าคนที่ฮักและเมตตาหนูลินลี่เด้อตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมือลาวไม่ใช่อยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งไทยอยู่ใส่ก็ได้ทั่วประเทศไทยจักรวาลลานโลกใบนี้ ซื้อกาแฟกับกระเป๋าให้หนูหน่อยนะนะคะ
อ่ะอีกอีกสองคนกำลังซื้อค่
หนูอยากเป็น
ว้
ขอบคุณค่
ะ
าว เร็วๆครับ
ะ โอ
แล้วอีกสองนาทีสุดท้าย
้
เร็วๆสองนาที
แล้ว
อ่ะสองนาทีสุดท้าย
สุดท้าย ดังนั้นสองนาทีสุดท้ายนี้
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ช่องหลักนี่ถูกไหม
ใช่มันเป็นช่องสำรอง
โอ้แต่ไม่เป็นไรนะห้าร้อยคนที่ดูอยู่ก็จุ๊บเหมือนกันมั่ว
เออ
อ่า
ติดตามช่องสำรองไว้ด้วยนะคะ
อ่ะอีกหนึ่งคนกำลังซื้อค่ะ
ขอบคุณค่ะซื้อแล้วไป่กดตะกร้าด้วยนะคะที่รัก
เย
ซื้อแล้วไปกดตะกร้ากดตะกร้าแล้วไปจ่ายตังค์
ยังอ่ะ
เอาใหม่อะไรนะอะไรนะ
อ่ะขออีกรอบหนึ่ง
ซื้อแล้ว
ก็หนูเข้าใจตัวหนูอ่ะพวกพี่ไม่
อ่ะ
เออ
เข้าใจเองพวกพี่ก็ต้องแบบ
อ่า
เออ
ว่าต้องเข้าใจหนูเหมือนกัน
เออน้องพูดถูกอยู่แล้วเพราะเมื่อกี้น้องพูดว่ากดแล้วอ่ากดตะกร้าแล้วชำระเงิน
เออ
อาจะพูดอย่างนั้นจะพูดอย่างนั้นแหละเราก็ได้ยินอย่างนั้นแหละ
เออ เออพี่ได้อย่างนั้นพี่พี่
เออ
ซื้อแล้วกด
อ่ะพี่
ฟังดี
ตะกร้า
support
อ่ะอีกอีกสอง
พี่
support
คนกำลังซื้อ
support
เย
เออ
ห้นูพูดอะไรผิดที่ไหนบางหนูก็พูดกับพี่หนุ่มแล้วว่าบางวันหนูก็พูดไทยเก่งมากฉลาดมากบางวันหนูก็พูดได้หรือว่าไม่พูดได้อะไรแบบนี้
เอามาแล้วแต่วัน
เออแล้วแต่วันน่ะ
จ้าจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้า
บางวันมีองค์ลงนะ
เฮ้ยไหนวะ
เออ
บาง
ไอที่ทุบโต๊ะใช่ไหม
ไอ้ที่โต๊ะโต๊ะน่ะองค์สปอนเซอร์ร้อยห้าสิบเข้า
เอ
เอ
โอ้ย
อ
อ
สปอนเซอร์ดูอยู่
เอาสิเอาสิเอาทุบอีกสิทุบอีกสิวันนี้ทุบอีกเร็ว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 
อ่ะขอทุบทุบ
กาแฟโฉมจะได้เข้าเร็ว
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่ะหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วหนึ่งนาที
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้าย
แล้ว
สุดท้ายแล้ว
ไม่ได้ค่ะเพราะได้เพราะวันนี้ เอ็ม ร้อยห้าสิบเขามาระยาดงาม
เออ
จริงๆต้องต้องแบบว่าน่า
ต้องมาสวยๆเพราะว่าลี่
น่ารัก
พี่
อยู่ในชุด
ก่อน
คะรีบกอดกระเป๋าพี่แนนอยู่นะคะ
พญานาค
ของหนู
ของพี่แนน
อ้าว
อ้าวยังไง
ให้พี่แนนถือเฉยๆ
เอ อ
ก็พี่แนนถือให้หนูไง
เพราะฉะนั้นที่รักกดตะกร้าให้ลี่แล้วลี่จะไปแล้ว
ไอ
เร็ว
ไปแล้วนะคะ
จะไปในครั้งนี้ไม่ใช่ไปแล้วไปเลย เพราะสัญญาว่าเราจะกลับมาเจอกันอีกแน่นอนค่ะ
ๆเย้
ใช่ค่ะ
confirm นะครับจากแม่แคนดี้เรียบร้อย
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณสองออเดอร์ที่กดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูลิลลี่ด้วยนะคะ
ฝากกดนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยเลย ที่รักและเมตตาลี่ขอให้พี่มีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะ ไม่ว่าเวลานอนหรือว่าเวลาตื่น ก็ขอให้เงินหลั่งไหลเข้ามาแบบง่า
โอ้ยอีกสามคนกำลังซื้อ
ยดาย
เร็วทุกคนมา
ง่ายดายสุดๆนะคะ เหมือนกับ เหมือนกับหนูลิลลี่ในตอนนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ และเดี๋ยวเจอกันนะคะ
อ่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอกันค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะ
โอเคเก่งมาก
โอ้โห
อื
ครับ
เรียบร้อ
ม
เอา bye bye หน่อย
ย
bye bye หน่อย
โอ้น่ารักมากเลย
บ๊ายบาย
เอาทุกคนในไลฟ์เป็นพยานนะครับ อีกสองคิว พี่แคนดี้ซื้อแล้ว
เย้
เรียบร้อยแต่ว่าไลฟ์หลักเรายังอยู่ต่อหรือว่าเรา
ไลฟ์หลักของพี่อยู่ต่อแต่ไลฟ์